59
โอ
คืนเดียว้ให้แม่อยู่สี่ครั้ง
ครับ
บอกได้คือว่ามันสิยากแล้วบ่มักนำเลขคือเด็กมันยาก
เลขมันซื้อยากเลขตัวนี้
เลขมันซื้อยากบ่แม่แม่ถือจักบาท
นั่น
ซื้ออัน50 บาทหนึง
เลขกัน59กับ41ไปน่ะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ
โอ้มารอบนี้น้ำเต็มเลยเนาะแม่เนาะ
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้อยู่กับปู่ฤาษีเนาะค่ะ ปู่หลอดเนาะจ้า FC
ไก่ออกก็ปลามันกินเขา
ก็โดนแล้วเนาะค่ะบ่ได้มา
แล้วไก่น้ำออก
งวดที่ งวดที่แล้วก็ถือแล้วแม่เนาะ
จ้ะ ว่าคนนึงอันกูมันให้หาเก้า
อืม
กาแฟบ่นี่
ว้า
กินเลยครับปู่กินเลย
บ่ค่ะ
เขาคือ ไปหาซื้อลอตเตอรี่59ตั้งแต่นั่นยังบ่ใครได้
ติ
เปรี้ยวมาจากไหนแม่ 59
ได้ไปได้ 95
ที่แรกได้58ไปแล้วเขามาเปลี่ยนเป็น59
โอ
คืนเดียว้ให้แม่อยู่สี่ครั้ง
ครับ
บอกได้คือว่ามันสิยากแล้วบ่มักนำเลขคือเด็กมันยาก
เลขมันซื้อยากเลขตัวนี้
เลขมันซื้อยากบ่แม่แม่ถือจักบาท
นั่น
ซื้ออัน50 บาทหนึง
เลขกัน59กับ41ไปน่ะ
เลขแม่ได้มาแต่ไสก็จ้า ปู่เฮาให้บ่เลขมาจังไดคะแม่งวดที่แล้ว59
ปู่ให้ล่ะ
โอ้
ก็มีแต่ปู่ให้ล่ะไปเอานำผู้อื่นบ่ได้จักเที่ยเด้
เออ
บ่
ยามใดก็มีแต่ปู่ให้
ตัวไหนแม่ งวดเมื่อกี้เนี่ย
59
โอ
โอ้้ตัวเดียว
ลูกศิษย์ลูกหาถูกหลายไหมครับแม่
บ่บอกเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ซื้อเพิ่นก็ว่าอั่นงวดนี้ซื้อแล้วเด้อ59กับอัน41ว่าซั่นว่า
เออ
บ่ได้เขาว่า
เออ
เขาเจ้าว่ามันซื้อบ่ได้ผู้ใดก็ซื้ออันลูกศิษย์ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่
เออ
ก็บ่ได้
เออมันอั้นเลยบัด
แม่ไปหาซื้อตั้งว่านี่บ่ได้เด้59
โอ้ยเสียดาย จังใดจังอั้นติแม่
ถ้าเอานำเขาก็บ่ได้อันเขาว่าเดี๋ยวมันยังอยู่ใบหนึงว่าซั่นนั่งท่าเจ้อนี่ก็บ่ได้ได้แต่95เนาะ
<laughs>
ให้หางเดียวเม็ดเดียว แคนแคน
เดี๋ยวว่าเพราะว่าซื้อหลายๆแหน่59น่ะเพิ่นมาให้ตั้งว่าหลายคืนเดียวตั้ง3เที่ย4เที่ย59อยู่บ่ว่าซั่นนะ
ฮะ คืนเดียวบอกจักเที่ยก็แม่
ว้าดคืนเดียว
3-4เทื่อว่าซั่นมาบอกกันน่ะ
สี่ คืนเดียวบอก
สี่ครั้ง
โอ
สี่ครั้ง้
ย
เพิ่นให้วานบ่นั่นมันเป็นเลขกันได้บ่มัก
บ่มักปานใดว่าเลขกันมันซื้อยาก
มันก็
โอ
เพิ่นหันบอกดู
อืม้
คืนหนึ่งหนังสี่หาเที่ย
แค่คืนเดียว
เขามา ไอมาบอกในฝันอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ฝัน
ปู่มาบอก โอ้แม่นอยู่เด้เนาะ
งวดนี้ก็ว่าสิแม่นอยู่ เขาว่าเขานั่งตรงยามไป
อืม ครับ
งวดนี้ก็แม่นแม่นกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะบัดนี้
งวดนี้คือบ่แม่นเพราะว่าตาม้ได้ยินที่ให้แต่ตองวดเนี่ย
โอ เดี๋ยวให้ปู่สันกินกาแฟก่อนพี่น้องบ้านสิไปหาปู่
อืม
งวดที่แล้วเม็ดเดียว59กลับหัวเขา65ตัวแม่
อืม
ทั้งบนทั้งล่าง
นี่ก็สิให้
ปู่บัดนี้ อยู่ซื่อปู่กับประทับร่าง แต่ปู่มาปู่มากะทันหันกำลังเว้าเพิ่นสิให้หางเดียวว่าซั่น
ไปเงียบไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับปู่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรมากนะ อยากให้เป็นของขวัญออกพรรษา
โอ้
อืม
ย้
ยับไปเนี่ยบัดนี้
อนพศคืนหลังสักหน่อยนะ
ครับ
ย้อนพศคืนหลังนะเขาว่าแล้วปู่ว่าก็ได้นะ
ครับ
พศ2560เจริญกันทุกคนนะ
2564
2560 60นะ
60 60
โอ้16
2560นะ
2560
จะรวยกันทุกคนเลยเหรอปู่
ถ้ามักตัวเดียวก็วิ่งศูนย์นะ2560
โอ้2560เนาะปู่เนาะ
ปู่คิดว่ามาตรงๆนะ
มาตรงๆเลยแหละครับปู่
2560บนล่างไม่รู้นะ
อืมสามารถมาทั้งบนทั้งล่างได้นะปู่เนาะ
เอาแค่นี้นะ บนล่างไม่รู้นะแต่มัน2560
2560
แต่ก่อนนี่59
งวดเมื่อกี้นะครับปู่
แรกๆเขาให้58แล้วก็มาขึ้นอีกแต้มหนึ่งเป็น59คืนนั้นมากัน4 ครั้ง แต่บอกเขาก็ว่าเขาไม่ชอบมันเลขอันเลขตันก็ว่าอย่างนี้นะ
อืม
มันกับดันออกมันก็สวยไม่ได้ ไม่ทำไม่ขออะไรนะให้รางวัลออกพรรษานะ
2560ไปจับเล่นเอาเนาะ
ครับ
ปู่ให้รางวัลแล้ว ไปจับเล่นเอาสองตัว
ของขวัญวันออกพรรษา
ของขวัญวันออกพรรษาว่าซั่น ไปจับเอาเนาะค่ะปู่
ก็เขาให้ตั้งแต่ต่องวดเลยนะ
อ๋อ
ให้ต่องวดเลย
ตั้งกล้องแทบไม่ทันนะคะพี่น้อง
บางหนึ่งอันว่า811ถ้าซื้อเลขใหญ่มันบ่ออกเลขลาว <laughs> เมื่อนั้น
อื
<laughs>
ม แม่แขกไปตู้
ก็คือ
0
อันนี้คือปู่นะครับ ปู่ลงประทับร่างนะครับผม
061 447
ตัวเดียวนี่แหละครับปู่
3985
ก็560นะ
560
แต่ไม่ให้บนให้ล่างนะ ก็บอกว่า
5
มันก็อันอยู่เดียวกันนั่นล่ะ
560 นะ มันคงมา
560
560
ให้ล่าง
ปู่ให้เลย
ไม่บอกบนไม่บอกล่างแล้วแต่มันจะไปนะ
แต่มันจะไป
ก็ 560
560 จับเอาเนาะพี่น้อง256
ถ้ามันไม่มา02ตัวถ้ามา02ตัวก็5060นะก็แล้วแต่มันจะไป
ครับ
ถ้าวิ่งตัวเดียวก็0
อืม
90ก็ได้ กลับหัวก็ได้
ขยายเอานะภายในสี่ตัวนี้นะปู่เนาะ
ขยายเอา โชคมาสี่ตัว
20
ปู่ว่าให้จับเอา ปู่ให้โชค2560ไปขยายเอาเนาะปู่เนาะ ปู่ชอบตัวไหนครับปู่
ให้ชอบก็หอสูงนะ
ศูนย์
หอสูง
อะไรนะ
ก็ชอบหอสูง
ศูนย์
หอศูนย์
ก็ 6 60 50เนี่ยนะปู่เนาะ
ห ศูนย์
แต่50เขาเรียกว่าหอต่ำนะหอสูง
หอสูง 60
60 เออแสดงว่าปู่เพิ่นมัก60
ปู่มา60ไปไหน
งวดเมื่อกี้ก็59เขามาบอก4 คืนซ้อนเลยเหรอครับปู่
คืนเดียว4 ครั้งนะ
โอ้คืนเดียว4 ครั้ง59เนี่ยนะครับ
โอ
59
้ คืนเดียวสี่ครั้ง เก้า
ที่จริงแล้วปู่เพิ่นก็ให้แต่เนิ่นๆอยู่ดอกเจ้าของหั้นบ่ค่อยมักซื้อฟ้าวซื้อเที่ยก็ซื้อแต่มื้อเลขออกมันก็เลยอยากไปนั่นอยากเต็ม
ครับ นี่นะครับ
ก็เลยเต็มก่อนบ่ค่ะคุณแม่ ปู่ให้เท่านี้ปู่ให้เท่านี้บ่ปู่
ก็เอาแค่นี้นะ
20เนี่ย
ฮะ ให้เขาจับเอา ตัวเน้นเพิ่นนี่60
เน้นคือ60
แม่น
แต่ที่แรกๆเพิ่นก็ได้ยินเพิ่นว่า560นั่นแหละอันนี้พ.ศ.
56
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพ.ศ. 2560
560
เอาไปวนหยัง
นี่เนาะแม่เนาะ2560 จับเอา
ถ้าเป็นปู่นะถ้าเป็นปู่เล่น
ครับ
50 60เท่านี้ก็พอนะถ้าปู่เล่นนะ แต่ปู่ไม่
50
ถ้าเป็นปู่
เล่น
ปู่แสดงว่าตัวชอบปู่
50 60ก็พอ
อืม
แคป คัดลอกอยู่นะครับ50
เจริญศีลเจริญธรรมมีโชคมีชัยกันทุกคนนะสาธุ
สาธุครับปู่ครับ
สาธุ ค่ะได้แล้วนะคะ
นี่ปู่ไปแล้วนะครับ